สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ยอดเซียนจิมมี่ก็จะมี กลสนุกสนุกนะครับ ให้ เพื่อนๆนะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆ ชมนะฮะ เดี๋ยวจะตั้งกลไว้ก่อน นะครับนี่ รูป ครับ สวัสดีครับ วันนี้ วันนี้จิมมี่ มาดูโพสต์นะครับ เกี่ยวกับเอ่อเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับกลนะครับ หมากรุกไทยของเรานะครับ อันนี้ฝั่ง ฝั่งขาวเนี่ยครับ จะขึ้น อ่าขึ้นไปหงายนะครับ เห็นไหมครับ เบี้ยเบี้ยจะขึ้นไปหงายครับ เราไม่ต้องดูดูตรงกระดานนะครับ เราฝั่งหงายเนี่ยจะขึ้นไปหงาย ฝั่งขาวจะขึ้นไปหงายนะฮะ ฝั่งแดง ลงมาเนี้ยนะครับ จังหวะที่หนึ่งนะครับ คือคือกลเนี่ยเป็นกลของ อ่าส สมัย สมัยก่อนนะฮะเขาเขาตั้งทรงมาลุกจังหวะที่หนึ่งครับ ลุกจังหวะที่หนึ่ง ฮะ ขุนขุนหลบไปไหนครับขุน ครับทักทายได้นะครับ วันนี้วันนี้วันนี้สอนกลครับ จังหวะที่หนึ่งครับ ขุนถ้าขุนขึ้นมาเนี่ยครับ เรือก็จะลุกกินเรือฟรีนะครับ มีตาเดียวครับ เพราะเพราะจังจังหวะคือช่องเบี้ยเบี้ยตัวนี้ครับ ขุนไปนี้ไม่ได้นะครับ ก็ขุนก็ต้องมาตานี้ ตาเดียวใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือ เราจะดูครับว่าเรือเนี่ย เบี้ยสมมติถ้าเบี้ยได้หงายเนี่ย ก็จะเป็นอะไรฮะ ปึ๊บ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 เบี้ยเทียม อันนี้ครับ อันนี้แดงก็ นึกว่าตัวเองว่าจะเสมอใช่ไหมครับ ก็คือเอาเรือเนี่ย ไปลุกเนี่ยครับ ขุนก็มานี่ใช่ครับ แล้วนี่ก็กินเรือขาวกิน ขุนกิน ขุนแดงกิน จังหวะนี้ก็คือ ให้ขุนขาวเนี่ยครับ ไปตา ตาที่ ตำแหน่งที่ อ่าถ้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 าขึ้นไปก็คือจอ จอจาน อ่า กอขอคองององูงองูเจ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาให้เป็นให้เป็นเป็นเซตมาตรฐานดีกว่า งองูเจ็ด อืม หรือเอา มาตอนนี้ เออ เล่นตอนนี้ก็ได้ อันนี้ ให้ดูมาตรฐาน อ่า ฝั่งนี้ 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 หมุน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  อ่า นี่ อย่างนี้ก็ได้ พอดีเลย นี่ครับ อันนี้ตั้งละไปงองูเจ็ด เพื่อ ขุนเนี่ย อยู่ในอยู่ในวงล้อมละไปไหนไม่ได้ละ นะฮะพอกินปุ๊บขุนก็มาตำแหน่งนี้หงาย ใช่ไหมครับ หงายนะครับ ครับ มาดูได้ครับสอบถามได้นะครับดูได้ดูได้ดูดูดูกันไปด้วยได้ครับ เราจะหมุนให้ดูครับให้มันชัดๆนะฮะ เนี่ยพอหงายปุ๊บเนี่ย เราจะเราจะไล่ไงให้ตายด้วยเบี้ยสองตัว อันนี้อันนี้คนเขาถามนะครับในสายบุกเนี่ยเขาถามตลอดเลยไล่ยังไงไล่ยังไงไล่ยังไงผมก็ดูมันไล่ คนเป็นจะดูง่ายครับแต่คนไม่เป็นเนี่ยจะดูยาก จังหวะก็คือการแก้ทีซึ่งทุกคนก็รู้ว่า มันไล่มันไล่ได้แต่ไล่ยังไงอะครับ ใช่ไหมครับ อ่าเรามาดูไล่ยังไง เบี้ยหงายเข้ามา คุณก็มีตาเดียวครับ นะฮะ เบี้ยหงายเข้ามา คุณมีตาเดียวเบี้ยหงายเข้ามาเนี่ย ขุนไป จังหวะนี้ครับจังหวะนี้ คือขุนมีสองตาผมว่าให้ตานี้ดีที่สุด ตานี้ครับ อ่ะขุนไปไหนขุนไปนี่ เบี้ยมากบ นะฮะ ขุนมานี่ ถือขุนมานี่ก็ได้ นะฮะ ไปตาไหนก็ ก็จะ ก็จะโดนเหมือนกันแต่ถ้าไปตานี้จะยากหน่อย เพราะว่ากลับมากัน พอขุนเข้านี่ปุ๊บเข้ามาตานี้ปุ๊บก็ขุนมานี่ใช่ไหมฮะขุนไปนี่ก็กินเบี้ย แต่แต่เขาเขาเอายากๆหน่อยก็คือมานั้นมานี้ปุ๊บ จังหวะ สับ สับเบี้ยหงายออกไปครับ ขุนมา กิน ใช่ครับ ขุนมา จังหวะนี้ก็เหมือนเดิมครับเหมือนเหมือนเดิมมานี่ ถ้าขุนมานี่ เรามานี่ จังหวะนี้ถ้าถ้าขึ้นขุนมานี่นะครับ ขึ้นขุนมานี่แพ้เลย แพ้แพ้แพ้ง่ายเลยเนี่ยก็แดงขึ้นมาชอช้างแปดนี่แพ้เลย แดงต้อง มานี่ มาจังหวะนี้ เพราะว่าถ้าถ้าเขาเอาหงายนี่มานี่เสมอเลยฮะเสมอเลยนะครับ จังหวะนี้ทำไง ขุนขาวทำไง ง่ายที่สุดครับขุนขาวจังหวะเนี้ยแต่งง่ายที่สุดก็คือ หนึ่งทีครับ เนี่ยครับมาจอจานหกครับหนึ่งทีครับจอจานหก หนึ่งทีเองครับ เนี่ยครับการไล่เนี่ยมันสำคัญคือการไล่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ หมายถึงจังหวะที เราต้องรู้การโยกทีโยกจังหวะอันนี้คือจิมมี่จะสอนว่าโยกจังหวะปุ๊บ แล้วทีนี้ไปไหนครับ ถ้าขุนมานี่แพ้เลย ขุนมานี่ นะฮะ ก็มาติด มานี่ลุกแล้วก็หงายอันนี้ง่ายง่ายครับเราไม่สอนง่ายครับ เราให้มายากยาก เข้ามานี่แพ้แต่เข้ามานี่ปึ๊บ จังหวะนี้ก็คือขุนเข้ามาติดครับ เห็นไหมครับ ง่ายครับง่ายยังไง ยอดเซียนจิมมี่ง่ายยังง่ายอีกเหรอ ฮะ เขามานี่อ่ะ หนีจังหวะนี้ไง เออยอดเซียนทำไงยอดเซียนทำไง เออเขาเป็นยอดเซียนทำไง เราก็โยกแบบฟันฉลามครับมาตานี้ครับ พอโยกฟันฉลามมาสมมุติว่ามานี่ปุ๊บ มานี่เพราะว่าถ้าเรามานี่ปุ๊บใช่ไหมครับเขาก็มา ก็ก็จะมันจะมันจะเป็นจังหวะทีครับเรา เอ่อ จังหวะทีเดิม จังหวะนี้ครับขึ้นมาเรามานี่ถ้าเขาลงล่างปุ๊บ จังหวะนี้เราโยกมาโยกมาแบบ ฉลาม สลับฟันปลา พอเขามาติดนี่ทำไงครับเราก็โยกมานี่ เข้ามาคล้องคล้องแบบง่ายๆเลยครับ คล้องที่ชอช้างเจ็ด หงายมาคล้องที่ชอช้างเจ็ด รูปเนี้ยจำไว้เลยนะครับการไล่เบี้ยสองตัว หัวใจนะครับหัวใจมันเลยจำไว้เลย พอคล้องเสร็จไปไหนครับ ขุนแดงมาตานี้ตาเดียวครับ ขุนแดงมาตาที่ยอหญิงเจ็ดครับ แล้วแล้วอาจารย์แล้วจะถามว่ายอดเซียนจิมมี่ทำไงก็เบี้ยหงายเนี่ยก็กลับมาคล้อง คล้องผูกไว้ผูกกับเบี้ย เบี้ยที่จะกำลังจะหงายนะครับ พอผูกไว้ที่ยอหญิงหกปุ๊บ ขุนแดงไปไหนล่ะครับขุนแดงไปไหนผมถามว่าขุนแดงไปไหน ครับขุนแดงเนี่ย ยอหญิงเจ็ดเนี่ย ไปชอช้างเลยครับชอช้างแปด ขุนก็เหมือนกันครับ ขุนเราก็ไม่ให้ไปเหมือนกันครับไปที่ จอจานเจ็ด นะครับนี่จังหวะนี้ง่ายๆสำคัญครับสำคัญมากที่สุด บางบางคนบอกโอ้โห แล้วยังไงต่อครับ ขุนแดงมีสองตาที่จะต้องหนีใช่ครับก็คือยอหญิงแปดกับยอหญิงเจ็ด สมมุติว่าไปยอหญิงแปดปุ๊บ เราก็ ขุนจำไว้เลยครับสูตร เบี้ยเทียมสองตัวขุนชนกันครับ ขุนชนกันขุนหน้าขุนเจอกันเลย ที่ฉอชิงแปดครับ เมื่อไป ขุนไปที่ตำแหน่งที่ฉอชิงแปดปุ๊บ อะไรง่ายๆครับ ขุน แดงมานี่ ที่ยอหญิงเจ็ด ขุนขาว มาที่ ยอหญิงเจ็ด นี่มันง่ายครับจังหวะสุดท้ายก็คือแดงก็ต้องไปยอหญิงแปดหงายก็ต้องมาลุกแดงมาแล้วตายด้วยอีแพมเห็นไหมครับ อันนี้ง่ายไหมครับ ลองลองดูใหม่ไหมลองดูใหม่อ่ะลองดูใหม่ ลองดูใหม่ ง่ายครับ ไม่ยากครับบางบางคนบอกโอ๊ยทำทำ ทำเอออาจารย์จิมมี่ทำมันเดินยากจังอะไรเนี่ย ผมว่า อ่าลักษณะครับเราต้องดูลักษณะก่อนครับ นะฮะ ดูลักษณะ เนี่ยแดงอยู่นี่รูปนี้ เรือนะครับอยู่ไหนก็แล้วแต่ เรือขาว เนี่ย เรือขาวอยู่ไหนก็แล้วแต่ซซองนี้ครับ ลุกจังหวะที่หนึ่ง เรือขาวลุกจังหวะที่หนึ่ง ขุนไปตานี้ตาเดียวขึ้นไม่ได้เพราะอะไรครับโดนลุกใช่ไหม โดนลุกที่ยอหญิงสาม ขุนไปได้ขุนไปได้ตาเดียวก็คือไปที่ไหนครับฉอ ฉอชิงอะไรฉอชิงเจ็ด เมื่อไปขอฉอชิงเจ็ด ขาวลุก จะเข้าแต้มกล ขาวลุกไปไหนครับขุนก็มานี่ นะครับกิน ที่ฉอชิงแปด นี่กิน ใช่ไหมครับ จะไหนก็แล้วแต่นะครับจุดสำคัญโฟกัสเลยจุดสำคัญโฟกัสเลยสำหรับเบี้ย เบี้ยสองตัวนะครับเบี้ยเทียมเบี้ยเทียมตัวเนี้ย กับตัวเนี้ยนะครับสองตัวจุดโฟกัสเลย พยายามล็อกให้ได้คืององงูเจ็ด ก็ขุนขึ้นมา รูปนี้ตายหมดครับ รูปนี้ตายหมด ตายหมดเพราะไงครับหงายมา คุณ คุณอาจจะไปนี่เพราะว่ามันอ่าต้องตึงกันไว้ไม่ให้เข้าไปในมุมใช่ไหมครับ คุณอาจจะโยกพอโยกไปปุ๊บ หงายเข้ามา พอโยกไปปุ๊บหงายเข้ามา ใช่ครับ พอโยกไปปุ๊บ จังหวะเนี้ย ข้าลุกนี่เขามานี่ใช่ไหมครับ จังหวะเนี้ยง่ายๆครับ หนึ่งสโตบดึงสโตบยังไงครับดึงสโตบ นี่ จังหวะที่หนึ่ง ดึงจังดึงสโตบจังหวะที่หนึ่งเลย จังหวะที่หนึ่งเลยดึงสโตบเลย ข้ามานี่ครับข้ามานี่ ข้ามานี่นะครับ ขุนก็จะขึ้นมานี่ อ่ะสมมุติมานี่ขุนขึ้นมานี่ นะครับ ถ้าขุนไปนี่ปุ๊บ เราไปนี่เขาเรียกว่าจังหวะดึงสตบเรียกว่าจังหวะแก้ทีครับเป็นอะไรที่ คุณต้องจำนะครับทุกคนต้องจำจังหวะแก้ทีครั้งที่หนึ่ง นะฮะจำไว้นะครับ สมมุติว่าพอพอปุ๊บเข้ามานี่เข้ามาเนี่ยเราเราเราจะเดินเดินหลังเราก็จะจะเสียจังหวะอีกเหมือนกันนะครับอันนี้จังหวะที่หนึ่งก็คือ สมมุติว่าจังหวะที่เนี้ยเราต้องจังหวะที่แก้ทีครั้งที่หนึ่งคุณต้องจำให้ได้ ครั้งที่หนึ่ง คุณโยกโยกมาก่อนจังหวะครั้งที่หนึ่ง สำหรับเบี้ยสองตัวนะครับเห็นไหมครับหัวใจคุณจำให้ได้เลยเบี้ยสองตัวใครๆบอกว่าโอ้ไล่ยากนี่ผมผมจะพูดเลยผมจะมาพูดเลย ให้มันจบเลยตรงนี้ นะฮะ เข้าไปตรงนี้ เข้าไปตรงนี้นะครับตรงนี้คือฉอชิงเจ็ดเนี่ยให้ขุนเข้ามา นี่นะครับให้ขุนเข้ามา งองูหก หัวใจนะงองูหก นะฮะงองูหก แล้วอาจารย์ครับแล้วถ้ามันขุนมาทางนี้ล่ะครับ คุณก็เอามานี่สิครับ มาคล้องไว้ครับ มาคล้องปุ๊บ ขุนก็ต้องมาฉอชิงเจ็ดเหมือนเดิมครับแล้วเราก็เดินนี่ นะฮะ พอขุนบอกว่าอาจารย์ครับตอนนี้มันมันก็มีสองตัวสองสองจะไปไหนก็ได้ครับ ตาที่หนึ่ง จิมมี่เลือกเดินนะครับจิมมี่เลือกเดินนะครับเลือกเดินเอาขุนไปด้วย ขุนไปชูด้วยกัน ขุนไปคู่กัน นะฮะ ขุนไปไหนขุนมานี่ลุกขุนมานี่ นะฮะขุนมาลุกอีกลุกไปไหนชอช้างอะไรครับชอช้างแปด เมื่อจังหวะชอช้างแปด ยังยังต้องขุนก็ต้องดึงอีกให้เขาลงให้ได้ให้เขาลงไปในพื้นที่ ที่ติดเขาเรียกว่าช่องที่แปดช่องล่างสุด ก็มาเนี่ยครับตาที่แปด ตาที่แปดคือช่องล่างสุดมาให้ได้ คุณยังไงคุณต้องทำให้ได้ เมื่อคุณทำได้ปุ๊บคุณก็ขยับมา ทีนี้ละง่ายละครับง่ายละแต่บางคนบอกอาจารย์ครับยากยากจังครับและผมไล่ไม่เป็นอีกไล่ไม่ไม่ไม่เป็นคุณต้องจำจังหวะที่หนึ่งที่คุณโยกให้ได้โยกทีให้ได้ เป็นทีจังหวะที่สอง คุณต้องทำให้ได้ อาจารย์ครับมาจานนี้ทำไงกินครับง่ายๆไม่ต้องไม่ต้องหวือหวากินไปเลย มานี่ก็ล็อกครับธรรมดา ขุนมันก็ต้องไปยอหญิงแปดใช่ไหมครับ ธรรมดา อ่า อันนี้ก็เข้าเข้าไป เข้ามา เข้ามา ใช่ไหมครับ แล้วเราก็เข้าเข้ามา อันนี้เข้าเข้ามา อ่าอันนี้จำรูปไว้ตรงนี้จำรูปไว้นะครับเอาลุกลุกแล้วเขา เราลุกเราลุกเขาไม่ได้ละ ใช่ครับจังหวะที่จังหวะที่ปุ๊บ ถ้าเราลุกนี่ก็ได้จังหวะที่เขามานี่อันนี้ไม่ตรงลูกไออันนี้ไม่ตรงล็อกละ เห็นไหมครับ เอาแบบไม่ตรงล็อกเอาแบบตรงล็อกนี่ง่ายคือลุกจนละเห็นไหม จงละแต่จังหวะที่ไม่ตรงล็อก ไม่ตรงล็อก ก็คือ จังหวะที่ไม่ตรงล็อกก็คืออยู่นี่ละจังหวะนี้ที่อยู่นี่ละ เราจะทำยังไง เออ เราแก้ทีครับแก้ทีครั้งที่หนึ่ง อ่า ถ้าเขามาเนี่ยปุ๊บนะผมจะสอนนะเนี่ยแก้ทีครั้งหนึ่งมา ถ้าเขามาปุ๊บจน แต่ถ้ามาตานี้ ตาเนี่ยมันมีสองตาคือตาขึ้นบนกับตาลงล่างก็ตาลงล่างคุณจะมองยากหน่อย คุณก็ต้องมาแก้ทีแก้ทียังไง จังหวะที่หนึ่ง หัวใจคือ จอจานหกจำไว้เลยหัวใจคือจอจานหก จังหวะที่หนึ่งมีสองตัวจำไว้เลยหัวใจจอนจานหก เขาสมมติเข้ามานี่ง่ายเลยขุนมาปุ๊บ ลุก หงายจน แต่ถ้าเรามาเนี่ยจอจานหกเนี่ยมานี่จน ถูกไหมครับ แล้วขึ้นบนน่ะมันมีสองใต้เองก็ต้องมาขึ้นบน ขึ้นบนแล้วก็ปุ๊บ แล้วถ้าลงมานี่ล่ะครับลงมานี่ อ่าจังหวะที่สอง จำไว้เลยนะครับจังหวะที่สองฉอชิงอะไรครับฉอชิงหกฉอชิงหก ถ้ามานี่จน มานี่จน เพราะอะไรครับ ก็มานี่ธรรมดา แล้วก็ลุก แล้วก็หงายจน จำไว้นะครับ หงายจน แต่ถ้าขึ้นไปนี่ครับ เพื่อนๆขึ้นไปนี่ทำไงครับ เอาหงายเนี่ยมาคล้องในลักษณะ เขาเรียกว่าปลาดุกยักษ์เงี้ยงครับ คล้องไว้ เมื่อคุณคล้องเสร็จแล้วปุ๊บ ขุนมานี่ครับขุนแดงมานี่ เราก็ล็อก จน แดงจะมีอยู่สองจังหวะ คือไปยอหญิงแปดกับไปชอช้างแปด เลือกสิ่งไหนก็จน แต่จนแบบไหนเขาไปยอหญิงแปดปุ๊บ เราจะทำยังไง เออ เมื่อไปยอหญิงแปดปุ๊บ ง่ายที่สุดนะครับง่ายที่สุด ก็ไปขุนเนี่ยครับขุนเนี่ยนะ ขุนก็ต้องไป จังหวะ จอจานเจ็ด เพราะอะไรครับพอไปจอจานเจ็ดสมมติว่าแดงมากลับมาอีกทียอหญิงเจ็ดปุ๊บก็เข้าเข้าร่องเลยครับ ที่ชอชิงเจ็ด หงายลุกลุกจนนี่ปุ๊บ ไปยอหญิงแปดหงายลุก แล้วตายด้วยแพรม นะฮะนี่ง่ายครับง่ายที่สุด แล้วถ้าไปจานนี้ครับ ขุน แดงขึ้นไปชอช้างแปด เมื่อขุนแดงขึ้นไปชอช้างแปดปุ๊บเอ๊ะจะทำไงครับยอดเซียนจิมมี่ นะฮะ นะครับทำยังไงนะครับอันนี้ ก็คือยอดเซียนจิมมี่ก็จะบอกนะครับบอกทุกท่านว่าง่ายที่สุดนะครับ ไปขุนไปที่ จอจานแปดครับ คุณว่าง่ายไหมคุณว่าง่ายไหม ง่าย ทีเนี้ยเราเราจะมาดูแค่สองสามช็อตสองสามช็อต ถ้าคุณดูสองสามช็อตได้นี่สบายเลย เนี่ยไปยอหญิงแปดปุ๊บ ผมมาแล้วบอกว่าหัวใจเลยขุนชนขุนไว้ก่อนเลย ที่ยอหญิงแปด เมื่อไปยอหญิงแปดปุ๊บ กลับมา ขุนก็ยังชนขุนอยู่ จังหวะนี้นะครับ ไปที่ยอหญิงแปด นะฮะ เบี้ยหงายเนี่ยครับกระตุกเข้ามาเลยกระตุกมาปุ๊บมาลุก ครั้งที่หนึ่ง ขุนแดงกลับมา เบี้ยหงายขาวนะครับเบี้ยหงาย ไปไปเป็นเป็นหงายแพมเข้าไป จบครับ นะครับสรุปง่ายๆนะครับสรุปง่ายๆนะครับ รูปเนี้ย รูปนี้นะครับสรุปง่ายๆนะครับจนตรงนี้นะครับ คุณต้องจำจังหวะทีให้ได้ เนี่ยคุณต้องจำจังหวะทีให้ได้ครับ เนี่ยทีเบี้ยเนี่ยคุณจำจำจังหวะทีให้ได้ จังหวะเนี่ยทีเนี่ยสำคัญนะครับ หลายคนบอกว่าโอ้ผมทำไม่เป็นเพราะคุณแก้ทีไม่เป็นครับถ้าคุณแก้ทีเป็นปุ๊บคุณจะมองแบบโอ้โห ทำไมมันง่ายจัง นะครับถ้าคนมองจังหวะทีไม่เป็นนะครับ ก็ไล่ยากครับรูปนี้ไล่ยากถือว่าไล่ยากนะครับ ระดับสองระดับสามเลย แต่ถ้าคุณไล่ จังหวะทีถ้าคุณเป็นจังหวะทีเป็นปุ๊บนะครับคุณจะไล่หลังโคนก็ได้ รูปนี้จะไล่หลังโคนก็ได้ เอาโคหลังโคนนะครับ มันก็มีจังหวะทีแก้หลังโคนถ้าคุณเข้าใจการแก้จังหวะทีเนี่ย นะฮะแก้แบบฟันฉลามเนี่ย อันนี้ก็อันนี้คือกลเม็ดเคล็ดลับที่คุณจะต้องจำในระดับเซียนขึ้นไปนะครับ นะฮะ นะฮะ นะ ใครมีข้อ อะไรสงสัยนะครับเกี่ยวกับหมากกลนะครับลงมาถามยอดเซียนจิมมี่ได้นะครับ นะฮะ ก็ เดี๋ยว อึ๊บ เออ นะครับ ลงมาได้นะครับ ถามมาได้เลยนะครับ วันนี้ เอ่อ เดี๋ยวเปิดกล้อง วันนี้ก็ ก็ แค่นี้ก่อนนะครับถ้าใครนะครับท่านใดนะครับแบบว่าเอออาจารย์จิมมี่ผมมีรูปกลมผมทำไม่ได้อะไรเงี้ยครับรูปหมากอะไรนะครับ มาให้ผมสอนได้ครับผมอ่ามาวางข้อความไว้ฝากไว้เดี๋ยวผมจะชี้แนะแนะนำนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับแล้วถ้ามีรูปอะไรแบบแม่สงสัยสงสัยอะไรอีกผมก็คันคันมือคันไม้เหมือนกันครับก็มาถามได้นะครับครับนั้นบ๊ายบาย เอฟ ซี ทุกท่านก่อนนะครับสวัสดีครับ